มันคาราเบียนสันสีขาวนะครับ จะหมดนะครับ เป็นเบนซินด้วยครับ เห็นเบนซินด้วย
บ่ายสองเขายังบอกว่าไม่ถึงครึ่งทางเลยพี่
กราบกูเลย ก็คนนำทางไม่รู้ทาง
มีตกด้วยฝนตกหยุดตกหยุดช่วง
ตลอด
นี่คนนี้นำทางผมปล่อย
ผมก็ไม่รู้นะ
แกมาอย่างเดียวขามนุ่งขามน้ำหินขนาดไหนก็ ตาม
ผมถามเลยว่าอาจารย์ตรงไปถึงแยกกี่กิโลถามก่อนเลย
โอ้
แล้วก็
กล้วยพันปีไหม
สุดยอด
หรือจะกินเบียร์พันปีครับ
กินกล้วยดิ
เบียร์พันปี
เดี๋ยวผัด สุดยอดเลยพี่
ผมเนี่ยอารมณ์ถึงเลยผมใช่หรือเปล่า
ตรงนี้มันห้วยสินาคีก็ต่างกันแค่เดียว
อันนั้นห้วยสินา
ห้วยสินากับห้วยสินาคีครับห้วยสินา
ผมเนี่ย
ตอนนี้เขาถึง
ที่โซนนี้พี่เคยมาแล้ว
ไม่ส่วนใหญ่ผมเข้าสองอย่าง
จิ๊บมาถึงตั้งแต่บ่าย 2นะครับ พวกเราถึง6 โมง บรรยากาศ พวกเรามาถึงแล้วนะครับ <coughs> ก็ได้ลง YouTube นะครับ เนี่ยหนูจะไปดู หนังนะครับไปดูหนังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลง YouTube ให้ครับ
เดี๋ยวไปติดตามนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ ชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะฉายหนังกลางแปลงให้ดูนะครับ น้องเอากระเป๋า ลุงไปที่ไปยัง เอาน้ำมันเดินมาเหรอ เอาหนูไม่ได้นั่งมากับพ่อเหรอลูก เอาเหรอ
มาไปไม่ได้
อ๋อมันไปไม่ได้ โอเคในกองคุณลุงไปที่ปะ
ก็ลุงประทีปอยู่กับพี่ปัน
โอเค นี่ครับรถชาวบ้านตกไหลทางนะครับ อยู่กลางหมู่บ้านนะเดี๋ยว ก็เลย วัยรุ่นเขาจะไปช่วยกันนะครับนู่นมองเห็นลิบๆด้วยนะครับ นู่นนะครับ นู่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปช่วยเหลือกันนะครับ สาวสาว
น่าจะใกล้ตก ไม่งั้นเรานั่งก็ไปแล้ว
เราเดินมาถึงสักพักนะครับ ก็เห็นรถเห็นมอเตอร์ไซค์จอด รถก็จะอยู่บนหัวเนินนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดา ต้องให้ โฟวินมาดึงแล้วครับ เดี๋ยวให้โฟวินมาดึงไหมครับ โฟวินมาดึงก่อนไหม ให้โฟวินมาดึงดีกว่าครับ ครับ อันนี้มันอันตรายมาก โอ้โห ดู ครับพี่น้อง ไม่ธรรมดา
ไม่ใช่ธรรมดา
โอ้โห ว้าว
เอาไว้เดี๋ยวควายเรียกชายคนนี้กัน
มีมอเตอร์ไซค์ไหมครับ มอเตอร์ไซค์ขับรถไปคันหนึ่งให้โฟวินมาช่วยครับ คนที่มีวินนะครับ พาผมไปหน่อย พาผมไปหน่อยมา พาผมไปหน่อย อย่างนี้มันยากนะครับ เอาโฟวินแป๊บเดียว ครับผม นะครับ เดี๋ยวเรา จะไปเอาโฟวินมานะครับ จะให้
จอกันโทรศัพท์
เดี๋ยวแป๊บ น้องถ่ายรอเลย อ่ะถ่ายรอ ไปเก็บภาพข้างบนเลย
โยเน่หมดกะ
แรงบอกมาแล้วครับ เดี๋ยวพี่เอาไปรอให้ผมเลยเดี๋ยวผมตามไป เรียกรอบไว้เรียกรอบไว้ นี่ชาวบ้านนะครับช่วยกันนะครับ สามัคคีดีมาก โอเครอก่อน ถอยก่อนใช่ไหมครับ หักล้อน้อง โอเคครับ
ไม่ต้องเร่งปล่อย หักขวา
ขวาครับขวา
เบาค่อยๆหักค่อยหักไป
ปล่อยเลยครับไม่เป็นไรปล่อยเลยครับ มียึดอยู่ครับ
ค่อยๆค่อยๆพอซ้ายหมด
ขวาให้หมดเลยครับ
ซ้ายหมด
อีกรอบไหม ปล่อยอีกรอบไหม ปล่อยก่อนอีกรอบหักอีกคืนอีกรอบครับเอาไงพี่
ผ่อนก่อน
ผ่อนก่อนใช่ไหม
ไม่อยู่เฉยก่อน
ล้อมันชนกำแพงไอ้นั่นนะพี่
ถ้าถอดช่วงไหมเราปล่อยเบรกอยู่
ต้อง
คาเกียร์ไว้ก่อนใส่เกียร์หนึ่งคาไว้ ดับเครื่อง คาเกียร์เราปล่อย
โอเค
เปลี่ยนไปต้นนู้นอ่ะ
คลายพี่คลาย
我ไม่นอนอ่ะ
พี่หวังลมโชว์สาวแล้วพี่
รองเท้ามันไม่ดี
มันลื่นนะครับ
ไม่ใช่นะ
รองเท้าไม่ดี
ลื่นมากพี่พื้น
เคลโลอีเด
รองเท้ามันไม่ดี มาบ่อยแล้วก็ล้มบ่อย
<laughs>
ที่ภูเก็ตเขาพันเนตนะ
ทางลำบากมากนะครับ ชาวบ้านเขาต้องเดินแบบลำบากมากๆนะครับ
ไม่ช่วยเลยไม่ช่วยเลย
จะถามว่าหมู่บ้านนี้เกิดมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้คนนี้เหรอ
อายุหมู่บ้านนี้กี่ปีแล้ว
ฮะ
อายุหมู่บ้านนี้กี่ปีแล้ว
เนี่ยคนนี้เหรอเนาะที่นี่นะคะ คนนี้
อย่างนี้
เราจะปล่อยเลย
แบบพูดแล้วเนี่ย
นั่นยัยอ่ะ ไม่มีใครรู้
อ๋อไม่มีใครรู้ แต่ว่านานมากนะครับ นี่บ้านแบบคลาสสิกมาก ก็จะเป็น ไม้ไผ่นะครับปิดฝา เอาพี่
ผักติ้วเลย
ผักติ้วเหรอ
ที่ว่านเรา
เอาพี่ขี้ติดตูด พี่สมคิดนะครับดึงรถเสร็จก็ไปกลับรถในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึง <laughs> ก็ถือว่าในหมู่บ้านแล้วครับแต่ว่ามันอยู่ ฝั่งเขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับข้ามเขาไปนะครับ เนี่ยครับข้ามเขาไป ต้องไปกลับรถนะครับมันไม่มีที่กลับ
21แล้ว
นี่ชาวบ้านเขาจะไปดูหนังนะพี่
ไปดูหนัง
เขาจะไปหนังกลางแปลงของใครนะพี่ หนังกลางแปลงของใคร ของพี่เสือใช่ไหมครับ น้องๆน้องๆจะไปดูหนังนะครับจะไปโรงเรียนนะครับ